Unit one, Self.
My Clothes Part three.
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชินวัตร จือพิสกูล วันนี้จะมาสัมภาษณ์ครูอภิชาติทรงคุดข้าราชการบำนาญโรงเรียนวัดสุวรรณคี ในหัวข้อเรื่องครูที่ดีควรปฏิบัติอย่างไร
ผมครูอภิชาติทรงพุทธนะครับ เป็นอดีตครูเกษียณไปแล้วประมาณสี่ปีนะ ครูที่จะจะถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติงานได้ดี จะต้องหนึ่งจะต้องน่าจะมีความรู้ ครอบคลุมต้องมีความรู้ที่จะพร้อมที่จะสอน และถ้าจะมีความรู้ก็ต้องมีการศึกษาต่อเนื่องนะ จากนั้นก็ต้องหาวิธีการสอนนักเรียนให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ บางทีนักเรียนมีปัญหาเราก็ต้องหาให้เจอว่าปัญหามาจากตรงไหน เมื่อเราหาได้มันแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เราก็จะแก้ปัญหาได้ วิธีการต้องมีปัญหาตัวนักเรียนต้องรู้ปัญหาของเขา และที่สำคัญก็คือต้องมีความเมตตานะครูต้องมีความเมตตารู้จักการให้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากครูเนี่ยอย่าไปกำหนดไว้อย่างไร ครูก็ต้องปฏิบัติให้ได้ ไม่ใช่ไปเช่นเรื่องการลงโทษเนี่ยซึ่งมีปัญหามากในปัจจุบันนี้ โอเคนะครับ แค่นี้แหละครับ